รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ รายการอุ่นใจใกล้หมอมาพบกับท่านเช่นเคย วันพุธนะครับ บ่ายโมง50 นาทีที่ช่อง 9 MCOT HD กดหมายเลข 30 เราก็จะมี สาระน่ารู้จากโรงพยาบาลสุขุมวิทมานำเสนอให้ท่านได้ทราบ ซึ่งในวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ที่โรงพยาบาลสุขุมวิทนำมาใช้ในการรักษาภาวะอาการต่อมลูกหมากโตให้กับท่านชายครับ เพราะนั้นวันนี้เนี่ยในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีก้าวหน้าทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลสุขุมวิทนำมาใช้ในการบำบัดรักษานะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียว เพราะว่ามันจะไม่น่าห่วงน่ากลัว ขณะที่ว่ามันสามารถฟื้นตัวได้ไวเจ็บตัวน้อย ไม่ต้องนอนพักโรงพยาบาล ถามว่าอาการเหล่านี้มันจะมีอะไรเป็นองค์ประกอบที่จะก่อให้เกิดในเรื่องปัญหาต่อมลูกหมากโตได้บ้าง พบกับคุณหมอดนัยพันธ์วันนี้ครับ
ต่อมลูกหมากโตเราจะบอกว่าเป็นโรคก็ได้ หรือบอกว่าเป็นภาวะก็ได้ มันเป็นลักษณะที่เกิดในผู้ชายเกือบทุกคน ถ้าอายุเรามากพอก็จะมีปัญหา เช่นเราอยู่ไปจนถึง 8 9 10 ต้องมีปัญหาแน่นอน อาการเริ่มต้นเนี่ยเวลามันเริ่มโตขึ้นมามันก็จะเกิดการระคาย ก็คือปัสสาวะเริ่มบ่อย ปวดแล้วต้องรีบวิ่งไปเลย ตื่นนอนขึ้นมาปัสสาวะหลายหน คนปกติก็ไม่เกิน2หน แต่ว่าจะ2หนหรือจะ3หน ทั้งนี้ถ้ามันรบกวนต่อคุณภาพชีวิตของเรา เราก็ถือว่าเป็นภาวะผิดปกติละ อาการอีกอันหนึ่งของภาวะต่อมลูกหมากโตก็คือการที่มันโตเท่าไหร่แล้วมันอุดตันเท่านั้น เพราะฉะนั้นอาการของมันก็คือไม่แรงคือไม่พุ่ง ปัสสาวะช้า ปัสสาวะไม่ค่อยหมด ปัสสาวะไปเริ่มสตาร์ทแล้วรอนาน เสร็จแล้วก็ตอนท้ายเนี่ยปัสสาวะออกมาแล้วก็เป็นหยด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  ถ้าสมมุติว่าการรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆก็คือปัสสาวะไม่ออกเลย การตรวจเนี่ยอันที่1เจอแพทย์ซักประวัติตรวจร่างกาย โดยการคลำต่อมลูกหมากผ่านทางทวาร อันที่3เนี่ยก็คือเป็นแลบเราก็ตรวจปัสสาวะว่ามีอักเสบไหมดูค่า PSA เพื่อเช็คดูว่ามีความเสี่ยงมะเร็งแค่ไหน เพราะว่าการรักษาต่างกันระหว่างมะเร็งกับต่อมลูกหมากโต ถัดมาแล้วก็ทำอัลตราซาวด์เพื่อเช็คว่าไตบวมไหมต่อมลูกหมากโตขนาดไหน อาจจะบอกได้คร่าวๆเป็นเกรด แต่ว่าการวัดเนี่ยอาจจะค่อนข้างได้เป็นน้ำหนัก ซึ่งเราก็จะพอ assess และดูหน้าตาของมันเพื่อเลือกวิธีการรักษาต่างๆ ต่อมลูกหมากโตเนี่ยถ้าเราบอก incidence เนี่ยหรืออุบัติการณ์เนี่ยถ้าในครอบครัวไม่มีประวัติอะไรนะรวมทั้งมะเร็งต่อมลูกหมากด้วยส่วนใหญ่มักจะเริ่มที่อายุ 50 ขึ้นไป ถ้ามีประวัติเนี่ยอายุ 40 หรือ 45 เราเริ่มตรวจแล้ว แล้วก็การใช้ฮอร์โมนเพศชายก็ให้ระวังมากขึ้น เพราะการที่เราใช้เข้าไปเนี่ยต่อมลูกหมากมันจะโตมากขึ้น เร็วกว่าปกติ หรือถ้าสมมุติว่าคนทั่วไปเนี่ยอายุถึงระดับหนึ่งเนี่ยในแพ็กเกจตรวจร่างกายควรจะทำอัลตราซาวด์หมด เพื่อดูว่าตับเป็นยังไงม้ามเป็นยังไงไตเป็นยังไงต่อมลูกหมากโตเล็ก มีเรื่องมะเร็งกระเพาะปัสสาวะไหมมีอะไรไหมไม่จำเป็นจะต้องรอจนกระทั่งเรามาคัดกรองต่อมลูกหมาก
สิ่งที่จะต้องคำนึงถึงก็คือว่าเกิดอาการแบบไหนอย่างไรอย่างที่คุณหมอดนัยทัพพันธ์ท่านได้เอามาให้คำอธิบายให้ความรู้แล้วเนี่ยนะครับ รีบไปปรึกษาแพทย์เป็นดีที่สุดแพทย์เฉพาะทางในด้านนี้ที่โรงพยาบาลสุขุมวิทก็มีในเรื่องของการที่จะเป็นการตรวจนะครับแล้วก็มีในเรื่องของการรักษาควบคู่ไปด้วยซึ่งในเรื่องของการรักษานี่ก็ เดี๋ยวเบรก2นะครับติดตามได้จากอุ่นใจใกล้หมอตอนนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ กลับมาติดตามอุ่นใจใกล้หมอในช่วงที่2นะครับซึ่งก็จะเป็นข้อมูลที่น่าสนใจจากคุณหมอดนัยพันธ์ แล้วก็จะได้รับทราบว่า เทคโนโลยีใหม่ที่นำมาใช้ในการรักษาต่อมลูกหมากที่ทำให้ท่านชายคลายกังวลได้นะครับว่าไม่ต้องไปห่วงในเรื่องของการที่ต้องเกิดแผลใหญ่แล้วก็ในเรื่องของการเจ็บตัวเสียเลือดนะครับหรืออาจจะต้องเสียเวลาพักฟื้นในโรงพยาบาลไปติดตามกันครับว่าสิ่งที่ผมนำมาพูดเนี่ยมันคือปัญหาที่เคยเกิดขึ้นในอดีตมาแล้วนะครับแต่ทุกวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าความก้าวหน้าของเทคโนโลยีการแพทย์เนี่ยไปไกลแล้วเพราะนั้นโรงพยาบาลสุขุมวิทก็เลยจำเป็นต้องเตรียมเทคโนโลยีอย่างที่ว่านี้มาช่วยในการบำบัดรักษาอาการต่อมลูกหมากโตให้กับปัญหาของท่านชายครับ
การที่ต่อมลูกหมากโตเนี่ยก็มีการรักษาตั้งแต่เบาๆ อันที่หนึ่งก็คือการปรับการดำเนินชีวิตประจำวัน เช่นดื่มน้ำน้อยลง ที่เหลือเนี่ยก็มีอีก2อย่างก็คืออันที่เป็นหลักเนี่ยซึ่งเรามักจะบอกว่าเป็นอันที่หนึ่งก็คือการให้ยา อีกอันหนึ่งก็คือการเข้าไปทำอะไร คือการลงมือลงไม้หรือการผ่าตัด การทานยาเนี่ยมันก็มีฤทธิ์ข้างเคียงขึ้นกับยาแต่ละตัว โดยยาเมนหลักเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีฤทธิ์ทำให้ความดันตก เพราะฉะนั้นบางคนก็ไม่ชอบ แล้วก็อาจจะมีการแน่นจมูกอสุจิไหลย้อนกลับ หรือว่าจะมีการที่ฮอร์โมนลดลงเนื่องจากยาบล็อกฮอร์โมน แล้วก็ยาพวกนี้ส่วนใหญ่จะหยุดไม่ได้ การรักษามาตรฐานเลยก็คือการผ่าตัด สมัยก่อนเนี่ยก็ผ่าตัดเปิดหน้าท้องไป หลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นการส่องกล้องก็ไปขูด เหมือนกับขูดมะพร้าวออกมาเป็นเส้นๆแล้วก็ดูดออกมา ถัดมาอีกอันนึงก็คือเลเซอร์ แต่ว่าวิธีทั้งหมดพวกนี้ถือเป็นการผ่าตัดใหญ่ ผลอาจจะดีมาก แต่ผลข้างเคียงก็มีมาก อาจจะเสียเลือด อาจจะติดเชื้อ ถึงเป็นปัญหาที่เรามีนวัตกรรมอันใหม่นี้ขึ้นมา นวัตกรรมอันใหม่เนี่ยเริ่มที่อเมริกาเข้ามาในเอเชีย แล้วก็มีบางประเทศ เช่นญี่ปุ่นกับเกาหลีเนี่ยที่เขาเริ่มทำไปละ แต่เมืองไทยเราเนี่ยก็เริ่มเข้ามาปีนี้ก็ยังไม่ได้ทำได้หลายที่สุขุมวิทเราก็โชคดีที่เราเป็นที่แรกๆที่เรานำเทคโนโลยีพวกนี้เข้ามาใช้ เทคโนโลยีการผ่าตัดอันนี้เขาเรียกว่า UroLift lift ที่แปลว่ายก แล้วก็ uro ที่เป็นทางเดินปัสสาวะ ถ้าพูดแล้วเนี่ยมันก็คล้ายๆกับการที่เราเอาแม็กมายิง ต่อมลูกหมากมันโป่งมาแบบนี้เราก็แม็กยิงให้มันแฟบลงไปเพื่อดึงให้มันเปิดเพราะฉะนั้นเวลายิงเสร็จปุ๊บคนไข้ก็จะเปิดทันที 80-90% เนี่ยก็จะปัสสาวะได้เลยแล้วก็วิธีนี้ก็ยังดีอย่างนึงคือยังไม่ดีมายิงเพิ่มหรือว่าอนาคตเกิดมีอาการอีกมายิงเพิ่มได้การยิงเข้าไปเนี่ยแม็กอันหนึ่งเนี่ยก็จะมีหัวที่ไปล็อกอยู่ทางด้านนอกต่อมลูกหมากทำด้วย nitinol สายที่จะดึงรั้งเนี่ยเป็นไหมธรรมดาเหมือนกับที่เราใช้ในห้องผ่าตัดแล้วปลายที่อยู่ในท่อปัสสาวะเนี่ยก็จะเป็น stainless steel เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวเรื่องฤทธิ์ข้างเคียงรวมทั้งการทำ MRI ต่างๆเนี่ยพวกนี้มันจุดนิดเดียว MRI ก็ไม่เอฟเฟกอะไรกับมันอนาคตจะตรวจอะไรก็สามารถตรวจได้หมดแล้วก็คนไข้ทำประมาณสัก 3-40 นาทีไม่เกิน1ชั่วโมงเนี่ยคนไข้ก็จะเสร็จแล้วพอยิงเสร็จก็จบถ้าสมมุติว่าไม่มีเลือดออกมากมายและที่สำคัญที่สุดก็คือไม่รบกวนต่อสมรรถภาพทางเพศคุณภาพชีวิตไม่เปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นวิธีนี้ถือเป็นทางเลือกที่ดีอันหนึ่งการใช้ UroLift เนี่ยเรากลับไปชีวิตประจำวันได้เลยจะไปตีกอล์ฟก็สามารถไปตีได้เลยถ้าเราคิดว่าปัสสาวะบ่อยนิดหน่อยเราไม่เป็นไรก็ไปตีกอล์ฟได้เลย UroLift เนี่ยมีเครื่องมือเป็นหลักแต่ว่าก็ต้องการอาศัยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพราะว่าการ handle เครื่องมือมันก็เหมือนผ่าตัดทั่วไปเนี่ยซึ่งจำเป็นจะต้องมีการ training มีการศึกษามาก่อนถึงจะสามารถทำได้ดีเรามีทีมแพทย์ที่สามารถ handle เครื่องมือใหม่อันนี้ได้ดีเพราะว่าเราก็เป็นที่แรกๆที่เราเริ่มเข้ามา handle เครื่องมือตัวพวกนี้เนี่ยแล้วเราก็มาพบว่าเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างดีทีมพยาบาลหมอดมยาแล้วก็การคัดกรองการตรวจดูที่ OPD ของเรามีความพร้อม 100% นะ
UroLift เนี่ยก็จะเป็นการเทคโนโลยีครับเป็นการใช้เทคโนโลยีในการที่จะลดขนาด ต่อมลูกหมากที่บวมเนี่ยครับที่โตเนี่ยให้ กลับคืนเข้าสู่สภาพเปิดช่องให้ ไม่ไปเบียดกับท่อปัสสาวะเพราะฉะนั้นอาการที่เกิดขึ้นนะครับเป็นปัญหากลางคืนต้องลุกขี่บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นปัญหาหรือไม่อะ เข้าห้องน้ำที่ใช้เวลานานเหลือเกินในการที่จะปลดเปลื้องทุกเบาเนี่ยนะครับก็ติดตามตรงนี้รายละเอียดนะครับเพิ่มเติมติดตามได้จากที่โรงพยาบาลสุขุมวิทนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามอุ่นใจใกล้หมอเราพร้อมจะนำในเรื่องสาระน่ารู้น่าสนใจและก็ได้ประโยชน์มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนคลับของเราทุกวันพุธนะครับจากโรงพยาบาลสุขุมวิทเวลา บ่ายโมง50 นาทีวันนี้หมดเวลาแล้วต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ